มีนิทานเรื่องหนึ่งสิเว้าให้ฟัง คำว่าสถานที่พยาบาล หรือว่าสถานที่ที่มีคนป่วย <coughs> อย่างเช่น โรงพยาบาล อนามัย ห้องที่เกี่ยวกับพยาบาล ห้องนั้นมันต้องปลอดเชื้อโรค เพราะว่าคนเฮามีเชื้อโรคแม่นบ่ เข้าไป ไปตรวจโรค สิไปรับเชื้อโรคเพิ่มอีกอยู่บ่ มีหลายหม่องนะครับ ที่ผมเห็น สัตว์เลี้ยงนี่เขาสิบ่ให้เข้าไปในสถานที่แบบนี้ หมู หมา กา ไก่ มันเชื้อโรคมันหลายครับ เข้าไปบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นห้องปลอดเชื้อ ห้องคนป่วย ห้องคนไข้ แต่ถ้าหม่องใดเอาเข้าไปได้ มันก็ถือว่าผิดจรรยาบรรณนะครับ ของความเป็นหมอ พยาบาล อื่นๆ นะครับ มันสิเข้าไปได้ มันก็ต้องเป็นโรงพยาบาลเกี่ยวกับสัตว์เฉพาะนะครับ ที่จะเอาสัตว์เข้าไปได้ แต่ว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับโรงพยาบาลคนจั่งซี้ มันต้องให้คนเท่านั้นเข้าไป พวกสัตว์สาราสิ่งต่างๆ นั่น มันบ่แม่นคน ห้องคนไข้ ห้องผู้ป่วย ฟังดีๆ แยกแยะให้มันออกนะครับ ก็แค่เว้าให้ฟังครับ มันเป็นเรื่องเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะครับ อยากให้รู้ว่าห้องพยาบาล สถานพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลอนามัยนะครับ มันเป็นห้องปลอดเชื้อนะครับ บ่ควรที่จะมีสัตว์หรือว่าสุนัขนะครับ เข้าไปอยู่ได้ แต่เข้าไปอยู่ได้มันก็เป็นดุลพินิจของอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเห็นอยู่ไสก็บอกแหน่เด้อครับ อยากฮู้ อยากฮู้คือกันว่าอยู่ไสมีนะครับ คือจรรยาบรรณของความเป็นคนอยู่ไสนะครับ ความเป็นหมอเป็นหยังอะ อยู่จั่งใดนะครับ ถ้ามีก็โพสต์บอกใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปนี่ คอมเมนต์มาเลย คนฮักก็มีนะครับ คนซังก็หลายครับผมนี่ ผมก็บ่แม่นคนดีดอก บ๊ายบาย จุ๊บ